สวัสดีครับ เก้าเก้าสองแปด ครับผมนี่ครับตอนนี้พี่พี่อะไรครับ
บอยครับผม
อ่าพี่บอยเดินทางมาจาก
อ่าราชบุรีครับโพธารามครับ
ราชบุรีโพธารามนะครับ นี่พี่บอยมาอัปเกรดเป็นจากชุดนี้นะครับนี่ครับเอ่อโครเมียมนะครับที่เอ่อโลโก้ซีดนะครับแล้วก็ไม่ใช่โครเมียมแท้นะครับ ก็ สร้างความเสียหายให้กับรถพี่บอยพอสมควรนะ
มากครับผม
<laughs> มากใช่ไหมครับ
มาก
อ่าวันนี้พี่บอยก็มาอัปเกรดนะครับ เป็นชุดเคฟล่าเก้าเก้าสองแปดนะครับนี่นะครับ ก็วันนี้พี่บอยก็มาจัดเป็นชุดรอบคันไป
ครับผม
นะครับเอ่อคุณภาพชิ้นงานเป็นไงบ้างครับพี่บอย
ผมคิดว่างานงานสวยครับผม แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะแบบดูพรีเมียมดีครับ
อ่าใช่ไหมครับติดแล้วรถเราไม่
ครับผม
drop นะ
ไม่ไม่ไม่ drop เลยครับดูดูดีขึ้นมาเลยผมจริงครับผม
เออ เออเน่เน่
นะฮะนี่ครับ
นะ เนี้ยบเนี้ยบเนี้ยบทุกจุดนี่ครับคอนเซ็ปต์เดิมครับผมเก้าเก้าสองแปดไม่ดีไม่ทำไม่ตรงปกไม่ขายเสียหายโยนทิ้งอย่างเดียว
ดูสวยครับผม ต้องครับผม
อ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะครับนี่
เข้าใจครับ
โอเค
คุ้มค่าครับผม
คุ้มค่าที่มา
ครับผมแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับ แล้วก็คือคุ้มค่าจริงๆครับผม
เทียบกับคุณภาพแล้วโอเคนะ
ใช่ครับ
ดีกว่าไปโดนของจีนแบบนี้
ใช่ครับผมมันมันเอาดีกว่าเยอะครับผม
ดีกว่าเยอะนะ
ดีกว่าเยอะ
โอเค เรียบร้อยครับ พี่บอยขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผมครับ
พี่บอยไม่ใช่หน้าม้านะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ตัวจริงนะ
ตั้งใจมาเลยครับผมเพราะว่าดูจากในเพจนี่แหละครับ
ตั้งใจมา อ๋อโอเค
ครับผม
ดีครับเก้าเก้าสองแปดขอบพระคุณพี่บอยด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Sacrifice right until the final hour. Pain is my superpower. Keep my head up high.